กับป๊าป๊าไหม เออเนี่ยเห็นปะแลกกัน เดี๋ยวป๊าป๊าเก็บไว้ให้นะคะแลกปะ เอาวันนี้ป๊าป๊าเพลงนะอันเนี้ย
เอาข้าวร้อนหรือเอาข้าว
เอาไหม
ข้าวยังไม่สุกเลย
เอาหมดเลยนะ
หิวยัง
ทำงานก่อน ถูจ้าก่อน
แม่ช้อนมาให้
ถูช่วยๆดิ จ้า เป็นไงคุ้มไหม ตาให้อ่ะ ตาให้กี่พัน ตาให้กี่ใบเนี่ย กี่ใบ ตาให้กี่ใบ สามใบโอ้โห สามใบ ไหนย่าอยู่ไหนย่า ไหนย่าอยู่นี่ย่าทำอะไรอยู่ คอกไหนได้ดูย่าดิคอกยัง ย่าคอก ย่าคอกไหมคอกไหมไม่คอก แต่ใหม่คอกยัง คอก แต่ใหม่นอนยัง โหนวดหลังให้ย่า ไหนนวดยังไงอะนวดหลังนวดยังไงอะ นวดยังไง
ทำไมคิว อ๋อรอข้าวก่อน รอข้าวแป๊บนึง
ใช่ไหมจ๋ากินเป็ดป่ะ ไม่กินกินทุเรียนไหม กิน โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ป๊าป๊าขอเนี่ยป๊าป๊าขอเนี่ยดึงเลยเนี่ยแม่เนี่ยลอกไม่เอาอะ เดี๋ยวเราเล่นอ้าว อร่อยไหม อร่อยไหม ยาบนปากอร่อยเปล่า อึก โอ้ อร่อยไหม ไม่อร่อย เขย่าก่อนดื่ม เนื้อใส่ไหมจ๋า ใส่ไหมจ๋าจ้า หนูเหลวใส่ไหมจ๋าจ้า ไม่เอา ป๊าป๊า ใส่ไหมจ๋า ใส่ไหม ใส่ไหมจ๋า ใส่ไหมจ๋าจ้า